เมนูอยู่บ้าน อยู่บ้านก็แซบได้ แซบไปกับเมนูนี้พร้อมๆกันค่ะ ยำกุ้งโสดสะดุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ โอ้โห สะดุ้งสะเทือนตับไตไส้พุงแน่นอนค่ะ แซ่บปริ๊ดลืมความทุกข์กันเลยนะคะ มาค่ะนะ อยู่บ้านแบบแซ่บๆกันนะคะ นี่เลยเรามาทำกับข้าวง่ายๆ กินกันแบบแซ่บๆสะดุ้งสะดุ้งกันเนาะบางทีนั่งๆนึกๆโอ้ยฉันอยากกินนู่นฉันอยากกินนี่อ่าพอมีโอกาสมีเวลาฉันก็จะไปสั่งกินนะร้านนั้นร้านนู้นไม่ต้องค่ะ ช่วงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เลือกจิ้มค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ช่องดีกว่ากินดินนะคะ หลากหลายเมนูเลยนะคะ ที่การทำลงให้นะ การพยายามพยายามที่จะเอาแบบว่าเมนูที่แบบแก้เบื่อแก้เซ็งอ่า <laughs> แซ่บๆง่ายๆได้ที่บ้านลงให้นะคะ ตามความสามารถของการเองเนาะเออแบ่งๆกันค่ะ มาค่ะยำกุ้งโสดสะดุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ กุ้งสดนะคะ ก็ต้องสดสดเลยค่ะ กุ้งสดก็มาจากกุ้งสดค่ะ กุ้งต้องสดค่ะ กุ้งไม่สดมีวิธีทำให้สดค่ะ นี่นะคะ วิธีการทำกุ้งนะคะ ให้กรอบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มความกรอบเด้งค่ะ วิธีล้างกุ้งแบบง่ายๆนะคะ การทำลงในคลิปให้แล้วนะคะ แยกเป็นอีกหนึ่งคลิป บอกได้เลยค่ะ ถ้าล้างแบบวิธีที่การทำเนี่ยแช่เย็นไว้เป็นอาทิตย์ เอาออกมายำก็ยังโสดสะดุ้งอยู่เหมือนเดิมค่ะ เนื้อจะมีความกรอบความเด้งนะคะ เตรียมไว้นะคะ วันนี้ค่ะ การจะใช้ครึ่งกิโลกรัมค่ะ ความสะดุ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ กระเทียมค่ะ การใช้เป็นกระเทียมจีนหนึ่งหัวเลยค่ะ เพราะอะไรทำไมถึงเลือกใช้กระเทียมจีน เพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่แรงเหมือนกระเทียมไทยแล้วก็มีรากผักชีค่ะ ประมาณ สามสี่ รากนะคะ ที่การใช้วันนี้ค่ะ มีเท่านี้จริงๆค่ะ สะดุ้งสุดตัวแน่นอนค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันก่อนค่ะ แบบสะดุ้งสะเทือนกันเลยนะคะ นี่เลย ค่ะ เพื่อนเตรียมครกมานะคะ ต้องเป็นครกนะคะตำจะดีกว่าปั่นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าการอ่ะไม่มีเครื่องปั่น <laughs> ไม่ไม่หรอกค่ะ คือตำอ่ะเขาจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ได้ได้กลิ่นได้รสเออ ได้กลิ่นมากกว่าเนอะเออ บางคนจะชอบโขลกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันแบบแซ่บๆนะคะ เอารากผักชีใส่ค่ะนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ โขลกรวมกันพร้อมกันหมดเลยนะคะ นี่กระเทียมด้วยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชานะ จำไว้ด้วยค่ะ ว่าใส่เกลือไว้เท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนปรุงรสชาติค่ะ เราอย่าลืมบวกในส่วนของเกลือนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะ ค่ะโขลกนะคะได้หยาบๆแบบแล่นใบแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ ไม่ต้องให้ถึงกับละเอียดมากนะคะ การจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะประมาณหนึ่งช้อนค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะตามให้น้ำตาลนะคะเขาละลายดีเลยค่ะตามน้ำตาลนะคะตอนนี้ละลายดีแล้ว เสร็จแล้วค่ะเราจะมาทำการปรุงรสชาติกันนะคะน้ำปลานะคะประมาณสี่ช้อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะสี่ช้อนนะคะน้ำปลาสี่ช้อน น้ำมะนาวคั้นสดนะคะสดจริงๆค่ะเม็ดน้อยๆยังลอยอยู่นะคะฟ่องๆค่ะน้ำมะนาวนะคะสักประมาณสี่ช้อนเท่ากับน้ำปลานะคะ สอง สาม สี่ค่ะ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะการจะเพิ่มนะคะเป็นน้ำตาลทรายค่ะสักประมาณสองช้อนชานะคะ ให้มีความแบบว่าเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนะคะน้ำตาลมะพร้าวของการอ่ะเขาจะไม่ค่อยหวานมากเขาจะให้ความแบบอ่ามันๆนะนี่เราต้องใช้น้ำตาลทรายค่ะช่วยนะคะ ชิมนะคะ อือหืออร่อยอ่ะ โอ้อร่อยอร่อยจริงเลยอืมสะดุ้งแน่นอนแต่ของการนะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ถ้าเกิดอยากให้เผ็ดนะชอบแซ่บกว่านี้ค่ะเพิ่มได้นะคะในส่วนของพริกค่ะยิ่งเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะโอ้โห หรือไม่ก็ทิ้งดิ่งเป็นลูกโดดก็ได้โอ้ได้เหมือนกันค่ะอืมพอแล้วพอแล้วโอ้โหแซ่บมากแซ่บมากแซ่บเหลือล้นมากเลยค่ะอืออยากให้ลองกลิ่นแบบว่ากลิ่นน้ำมะนาวหอมชุยเลย เสร็จแล้วนะคะ ต้องพูดไกลๆ <laughs> พูดใกล้ไม่ได้เลย <laughs> น้ำลายพร้อมปรี๊ดพร้อมปรี๊ด <laughs> เสียมารยาทที่สุดค่ะเตรียมไว้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำกุ้งสะดุ้งกันนะคะนี่เลยไปค่ะเราไปทำกุ้งกันเลยค่ะอ่าวันนี้นะคะการใช้น้ำแข็งใส่น้ำเย็นๆรอไว้พร้อมน็อกกุ้งค่ะนี่เลยเขาจะให้ความเด้งความกรอบก็สำคัญที่ตรงนี้ค่ะนี่เลยเราจะมาลวกกุ้งกันนะคะให้เพื่อนนะคะน้ำใส่กระทะค่ะลวกในกระทะสะดวกดีค่ะใส่เกลือลงไปค่ะสักประมาณครึ่งช้อนชานะรอให้น้ำเดือดจัดเลยค่ะ นี่สำคัญทุกขั้นตอนค่ะถ้าอยากได้กุ้งโสดนะกุ้งโสดสะดุ้งแบบว่าสะดุ้งสุดตัวค่ะนี่เลยต้องเข้มงวดทุกขั้นตอนค่ะแต่ว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรอะเนาะ น้ำพวยพุ่งแล้วนะคะการจะให้น้ำพุ่งจัดๆเลยค่ะน้ำเดือดจัดๆเลยนะคะ ค่ะกุ้งนะคะที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะนี่เลยอ่าน้ำเดือดจัดๆประมาณนี้ค่ะเอากุ้งนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ระวังมือด้วยนะคะการจะใช้เวลาลวกกุ้งนะคะประมาณ สองถึงสาม นาที นี่ให้กุ้งสุกนะคะ ให้กุ้งสุกในที่นี้ก็คือพอเวลาน้ำเดือดใช่ไหมทีแรกอะน้ำเดือด พอเวลาเราเอากุ้งใส่ลงไปปุ๊บน้ำก็จะนิ่งปั๊บอ่าเสร็จแล้วอ่ะการจะไม่ให้น้ำอะค่ะเขาเดือดกลับขึ้นมานะคะ ใช้เวลาการลวกนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ดูจนว่ากุ้งสุกอะค่ะ ให้แค่กุ้งสุกแค่นั้นพอค่ะ เราจะไม่เอาความเปื่อยความยุ่ยนะคะ จากกุ้งค่ะ นี่การจะใช้ไฟนะคะในการลวกค่ะ ไฟกลางๆนะคะ จะไม่ได้ใช้ไฟแรงค่ะ อ่า จะใช้ในน้ำร้อนนะคะ ค่อยๆระอุเขาเรียกว่าระอุ อ่า ครบเวลาเรียบร้อยแล้ว อ่า การก็จะเอากุ้งขึ้นนะคะ กุ้งของการก็สุกแล้วค่ะ พอเอาขึ้นปุ๊บนี่เลยค่ะ กระโดดลงน้ำเย็นเลยจ้า ค่ะวิธีการนี้จะทำให้กุ้งนะคะเขามีความเด้ง มีความกรอบ แล้วก็มีความหวานค่ะ อ่า น็อกน้ำเย็น ช็อกน้ำเย็นไหมค่ะ เอาค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ วิธีลวกกุ้งให้กรอบเด้งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพากุ้งไปเจอกับน้ำยำแซ่บสะดุ้งสุดตัวแน่นอนค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำจิ้มมาค่ะ พาน้ำจิ้มกับกุ้งนะคะ มาเจอกันค่ะ นี่เขาก็จะเป็นกุ้งสะดุ้ง ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งโสดสะดุ้งของการนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เนื่องจากนะคะ กุ้งของการน้อยไปครึ่งกิโลกรัม เพื่อนมีกุ้งเยอะนะ สามารถนี่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะตำครกเดียวค่ะ สามารถเพิ่มกุ้งเป็นหนึ่งกิโลได้นะ นี่การ การไม่ได้ราดทั้งหมดนะคะ นี่พอเวลากินเราก็เอามาจิ้มเพิ่มความสะดุ้งเข้าไปอีกได้นะคะ นี่เลยค่ะ เตรียมไว้นะ ค่ะ นี่แล้วก็หาผักค่ะ นานาพันธุ์นานาชนิดนะคะ มากินคู่กันค่ะ โอ้โห รับรองค่ะ โอ้โห แซ่บง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ ทำเองค่ะ การบอกเลยค่ะ น้ำราดนะคะ น้ำยำนะคะ อร่อยถึงซวงในมากเลยค่ะ แซ่บสะดุ้งสะเทือน อือหือ โอ้ย <laughs> น้ำลายไหล <laughs> ค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ นี่เลย รับรองค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ แซ่บจริงจี๊ดจริงค่ะ นี่พูดไม่ออกแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ